ว่าที่ร้อยตรีสุทนสังจันทร์รองผู้จัดการบริษัทรักษาความปลอดภัยได้พาสื่อมวลชนเข้าชมไก่สายพันธุ์แปลกซึ่งเลี้ยงไว้ภายในบ้านด้านว่าที่ร้อยตรีสุทนสังจันทร์ได้ให้รายละเอียดว่าตนเองนั้นเรียนจบปวชและปวส ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยจบปริญญาตรีจากคณะผลิตกรรมการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้เคยทำงานที่สวนสัตว์มาก่อนแล้วลาออกมาเป็นรองผู้จัดการบริษัทรักษาความปลอดภัยแต่ด้วยความผูกพันกับสัตว์และชื่นชอบไก่สายพันธุ์แปลกๆเป็นพิเศษจึงได้เลี้ยงไก่แปลกสวยงามหาดูยากผลิตส่งลูกค้าทั่วทั้งประเทศเพื่อสร้างรายได้อีกทางหนึ่งเพิ่มช่องทางให้กับครอบครัวโดยตนเองทำมานาน หก ปีมีพ่อแม่คอยช่วยปัจจุบันเพาะเลี้ยงทั้งหมด ห้า สายพันธุ์เช่น หนึ่ง ไก่ดำอินโดนีเซีย สอง ไก่มินิโคชิน สาม ไก่โปแลนด์ สี่ ไก่หัวเราะ ห้า ไก่ชีลากี้และที่โดดเด่นที่สุดคือ หก ไก่ตีนโตหรือสายพันธุ์ดองเต๋าจากเวียดนามจุดเด่นคือขาใหญ่ตีนโตเกือบเท่าแขนคนน้ำหนักโตเต็มวัยอยู่ที่ หกถึงเจ็ด กิโลกรัมที่สำคัญเนื้อไก่สายพันธุ์นี้อร่อยกรุบกรอบมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวซึ่งตนเองยึดเป็นอาชีพเสริมมานาน หก ปีแล้วมีลูกค้าจากทั่วทั้งประเทศซื้อไปเลี้ยงเป็นจำนวนมากสำหรับผู้ที่สนใจที่จะเลี้ยงไก่แปลกสวยงามหาดูยาก หก สายพันธุ์สามารถติดต่อได้ที่ว่าที่ร้อยตรีสุทนสังจันทร์หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สาม เก้า สอง ห้า หก ห้า หก